สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ในเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกลุ่มของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันนะคะก็จะมีกลุ่มของพืช กลุ่มของสัตว์ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครูก็ได้ให้ทำ ใบงานที่ 1 ไปแล้วนะคะ แล้วก็ จะมีคลิปที่เฉลยใบงานที่ 1 ให้ในรายวิชา ONET นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูต่อนะคะ กลุ่มของสิ่งมีชีวิตเนี่ย จะอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ ในแหล่งที่อยู่ในแต่ละแหล่งนะคะ ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นในด้านพึ่งพาอาศัยกันในรูปแบบต่างๆ หรือการแข่งแย่งแข่งขันกันนะคะ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ในด้านแหล่งที่อยู่นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูต่อนะคะถ้าพูดถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้งหมด 3 กลุ่มเนาะ มาดูกลุ่มแรกกลุ่มของผู้ผลิต เราก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ผลิตนั้นที่เรากล่าวถึงก็คือพืชนั่นเองนะคะ พืชเนี่ยเราจะจัดว่าเป็นผู้ผลิต เพราะว่าพืชเนี่ย จะมีสารสีเขียวที่อยู่ในตัวสารสีเขียวนั้นเราจะเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะคลอโรฟิลล์ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการดูดกลืนแสงเพื่อมาใช้ในการสร้างอาหารหรือเราเรียกว่า กระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ ซึ่งคลอโรฟิลล์จะไปดูดกลืน พลังงานแสง ให้มาเป็นพลังงานเคมีนะคะแล้วก็เก็บไว้ในโมเลกุลของสาร อาหารจำพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะจากนั้นก็จะถ่ายทอดพลังงานนี้ ให้กับผู้บริโภคอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้ถ้าเราพูดถึง ผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันก็คือมีผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์แล้วก็ ผู้บริโภคซากพืชและซากสัตว์นะคะ ทีนี้ กลุ่มของผู้บริโภคก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ ต้องอาศัยการบริโภคนะคะ ผู้บริโภคหรือ บริโภค สิ่งมีชีวิตด้วยกันเองนะคะเพื่อดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะ ถ้าเราพูดถึงผู้บริโภคพืชนะคะก็ได้แก่พวกกระต่ายวัวม้าพวกนี้นะคะจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่1นะคะส่วน ผู้บริโภคลำดับที่2ก็จะเป็นผู้บริโภคสัตว์นะคะ อย่างเช่นเหยี่ยว เสือ งูนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคลำดับที่3นะคะ ก็ได้แก่ผู้ที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร ก็อย่างเช่นคนนะคะ ก็จะกินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์ นก ไก่ แมว สุนัข พวกนี้นะคะ และกลุ่มสุดท้ายก็คือ ผู้บริโภคซากพืชและก็ซากสัตว์นะคะ จะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ ก็อย่างเช่นพวกปวกนะคะ กิ้งกือ ไส้เดือนดิน พวกนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกลุ่มที่3 กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ เราเรียกว่าผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นะคะ สิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองไม่ได้เนี่ย จะดำรงชีพอยู่ได้โดยการย่อยสลายซากพืชแล้วก็ซากสัตว์นะคะ ใช้เป็นพลังงานเนาะ ทีนี้ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์เนี่ยจึงเป็นผู้ที่ทำให้สารอนินทรีย์หรือแร่ธาตุต่างๆ หมุนเวียนกลับคืนสู่ระบบนิเวศนั่นเองนะคะ ทีนี้การกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะ ของสิ่งมีชีวิตที่ครูกล่าวมาเนี่ย เราจะเรียกว่าโซ่อาหาร ซึ่งในการกินต่อกันเป็นทอดๆของโซ่อาหารนะคะ ห่วงโซ่อาหาร จะไม่เกิน 4-5 ลำดับนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูนะคะในลักษณะประเภทของ ห่วงโซ่อาหารนะคะ ห่วงโซ่อาหารแบบจับกินนะคะ นักเรียน เห็นที่ครูโยงให้ไหมเป็นห่วงโซ่ที่เริ่มต้นจากพืชไปยัง สัตว์ที่กินพืชแล้วก็ไปยังสัตว์กินสัตว์ตามลำดับนะคะ พืชเนี่ย จะเริ่มต้นเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่า พืชเนี่ยเป็นผู้ผลิตนั่นเอง สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ แล้วก็ หนอนเนี่ยก็จะกินพืชเป็นอาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานจากพืชก็จะถ่ายทอดมายัง หนอนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีนกมากิน หนอนนะคะ พลังงานจากหนอนก็จะถ่ายทอดมาที่นกนะคะ แล้วก็งู นะคะ ก็ไปกินนกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น ห่วงโซ่แบบจับกินกันนะคะ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือห่วงโซ่แบบเศษอินทรีย์เนาะ ก็จะเป็นห่วงโซ่ที่เริ่มจากซากอินทรีย์นั่นเองนะคะ หรือซากสิ่งมีชีวิตก็อย่างเช่น เศษใบไม้ใบหญ้าพวกนี้นะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตต่างๆที่กินต่อกันนะคะ กุ้งนะคะ ก็จะกิน เศษใบไม้นะคะ เศษใบไม้ก็จะถ่ายทอดพลังงานให้กับกุ้งนั่นเอง แล้วก็กบมากินกุ้งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นกมากินกบนะคะ ตามลักษณะแผนภาพนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารแบบ ปรสิตเนาะ แบบปรสิตนะคะ ห่วงโซ่อาหารแบบนี้นะคะ เป็นห่วงโซ่อาหารที่เริ่มต้นนะคะ จากผู้ถูกอาศัยไปยังผู้อาศัยนั่นเองนะคะ อันดับหนึ่งแล้วก็ไปยัง ผู้ อาศัยลำดับต่อๆไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะมีไก่แล้วก็มีไลไก่นะคะ แล้วก็มีโปรโตซัว แบคทีเรีย ไวรัสนะคะ ก็จะกินต่อกันเป็นทอดๆในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้นะคะอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดู เราจะเรียกว่า ห่วงโซ่อาหารนั่นเองนะคะ จะเริ่มจากผู้ผลิตและก็ ถ่ายทอดพลังงานไปยังผู้บริโภคแต่ไม่เกิน 4-5 ลำดับนะคะอย่างเช่นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเป็นพืชเราก็จัดว่าเป็น ผู้ผลิตนะคะ แล้วก็จะมีหนูนะคะ ที่เป็นผู้บริโภคพืช ก็จะมากินข้าวโพดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมี นก มากินหนู คนเนี่ยก็สามารถ คนเราเนี่ยก็สามารถกินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นั่นเองนะคะ อันนี้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็น ห่วงโซ่อาหารอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ ก็จะมีตั๊กแตนไปกินข้าว กบมากินตั๊กแตน แล้วก็เหยี่ยวมากิน กบนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็ยังจะ ไม่มีใบงานให้นักเรียนนะคะ ใบงานนี้จะอยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์โอเน็ตนะคะ ซึ่งเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้าเนาะค่ะทีนี้ใบงานที่ 1 ที่ให้ไปนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์โอเน็ต ครูก็จะเฉลยนะคะ ในชั่วโมงหน้าพร้อมกับให้ใบงานเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทอดพลังงานในลักษณะ ห่วงโซ่อาหารนะคะ แล้วก็ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมในชั่วโมงถัดไปเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ การถ่ายทอดพลังงานในเรื่องสายใยอาหารนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ